เชิญผะเหวดและแม่นางมัทรีเข้าสู่ เมืองนครกรุงศรีพีโดยขบวน ไฟฝ่าเสนาอำมาตย์ ขบวนสร้างขบวนมานะครับไฟฝ่าราษฎรนะฮะกำลังเคลื่อนออกจากนครกรุงศรีพีเข้าสู่เขาคีรีวงกตนะฮะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งที่พี่น้องชาวบ้านตากแดดเฮาได้ร่วมกันสืบสาน อนุรักษ์ประเพณีบุญผะเหวดนะฮะและที่สำคัญเติมแต่งสีสันให้เขากับยุคกับสมัยด้วยขบวนฟ้อนรำนะฮะนำนาและขบวนสร้างขบวนมาบ่อนเป็นขบวนพญาสร้างสารที่พระเจ้ากรุงสนชัยเสด็จโบ แม่ยาพุษดีเสด็จญาเนาะได้ขึ้นเพื่อที่จะ เดินสู่เขาคีรีวงกตเพื่อที่จะไปอัญเชิญพระเวสสันดรชาดกหลังจากที่พลัดพรากจากนครกรุงศรีพีไปหลายหลายปีนอกที่ผ่านมา ซึ่งที่ไปที่มางานพระเวทแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะฮะก็ได้ประกอบกิจกรรมดังกล่าว กันทุกหมู่บ้านเป็นประจำทุกปีที่นี่บ้านตากแดดเฮากำหนดวันที่30 มีนาคม 2567 เนาะเป็นวันเชิญพระเวทและกำหนดวันที่ 31 เป็นวันที่จะ ประกอบพิธีเทศ พระเวสสันดรนะครับเนาะจึงได้กำหนดพิธี ขบวนเสนาอำมาตย์ขบวน พระย่ากรุงสนชัยแม่ย่าบุษดีเนาะเข้าสู่คีรีวงกตกำลังเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ
ไปฮ้อนน้ำมันผมไม่ได้ ไปรถครับไปรถบ่เป็นหยังดอกไปเลย
จะเลี้ยวขวานะครับเนาะเข้าสู่ถนนตากแดดหันหกมาถึงขบวนมาถึงนา ศาล ปู่บ้านนะครับเนาะหรือดอนปู่ตาขบวนก็จะหยุดแสดงรำ แสดงถวยถวายหลวง ดอนปู่ตา เป็นจุดที่4นะครับเป็นจุดสุดท้ายของการแสดงหลังจากแสดงเสร็จก็จะเคลื่อนไหลขบวนเชิญผะเหวดเข้าสู่ เขาคีรีวงกตคือวัดไตรภูมิเรานะครับนะก็เป็นอันเสร็จพิธีเชิญผะเหวดก็จะประกอบพิธีทางศาสนาตามนี่แหละเนาะเอาอันนี้นำเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะพี่น้องครับ
เสียงสาวเฒ่าเนี่ยค่ะ เอาเชิญไปนะคะ ขอเรียนเชิญพี่น้องบ้านจานแดนเฮารวมแห่ขบวน อัญเชิญผะเหวดเข้าเมืองนำกันเด้อ ขอขอบพระคุณ พระครูสุนทรนะคะปัญญาวิกรมเด้อเจ้าภาพใหญ่มื้อนี้